สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ค่ะ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะ ตามระเบียบใหม่ครับ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับหลายๆ คำถามที่ช่วงนี้ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงเดือนไหนนะคะ บางคำถามก็จะเป็นคำถามที่ส่งลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงไปแล้วจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ค่ะ ก็มีท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 2 เกิดวันที่ 2 กันยายน 2507 ค่ะ 2 กันยายน 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนนะจ๊ะ ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะ สำหรับท่านที่สอบถามมา เกิดวันที่ 2 กันยายน 2507 ค่ะ ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 2 กันยายน 2567 ค่ะ เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะ วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 11 ตุลาคม 2567 นะจ๊ะ สำหรับเดือนตุลาคม 2567 เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินให้กับผู้สูงอายุ โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ค่ะ เงินเข้าบัญชีไปแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม 2567 นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา เกิดวันที่ 2 กันยายน 2507 ให้ท่านไปตรวจสอบไปอัพสมุดบัญชีได้เลยนะจ๊ะ เงินท่านเข้าบัญชีแล้ว เข้าบัญชีในวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ซึ่งเป็นเดือนแรกของการได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่สอบถามมานะจ๊ะ เกิดวันที่ 2 กันยายน 2507 อายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 2 กันยายน 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา ค่ะกรณีอันนี้พูดเป็นเคสพิเศษนะคะ กรณีที่เงินไม่เข้าบัญชีในเดือนแรก กรณีที่เงินไม่เข้าบัญชีในเดือนแรก ให้ท่านไปติดต่อที่หน่วยงานที่ท่านขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไว้นะจ๊ะการหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอบตเทศบาลหรือสำนักงานเขตนะจ๊ะให้ดูให้ว่าทำไมเงินไม่เข้าบัญชีในเดือนแรก สาเหตุอาจจะเป็นเพราะบัญชีที่ท่านนำไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุไม่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะค่ะถ้ามีการเคลื่อนไหวค่ะเงินก็จะเข้าบัญชีโดยตามปกติตามสิทธิ์ที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนนะจ๊ะใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ